สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเฟืองของมอเตอร์กลาง เอ็ม เอ เอ็ม เอส นะฮะ จริงๆจะคุยรวมกับมอเตอร์กับเฟืองเฟืองหัวเดียวก็ได้ แต่ว่า <coughs> อยากให้มีหลายๆคลิป เดี๋ยวไม่มีอะไรทำ โอเค ใครเล่น เอ็ม เอ เอ็ม เอส มันเขาก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าอันนี้คือเฟืองขยายแป๊บ สามจุดห้า สามจุดเจ็ด จับคู่กับเฟืองชมพู สี่จุดหนึ่ง กับ จับคู่กับเฟืองส้มนะฮะ อ่า ก็ไม่มีอะไรมาก มัน เฟืองมันไม่ได้หลากหลายเหมือนมอเตอร์หัวเดียวนะ แต่แค่มันก็เลยจะจำง่ายหน่อย สามจุดห้า สามจุดเจ็ด สี่จุดหนึ่ง ไล่ไปนะฮะ ถ้าเรียง ถ้าเรียงลำดับจาก แบบมอเตอร์ ใครมาคลิปนี้คลิปแรกเดี๋ยวผมแปะไว้ท้ายคลิปนะว่าเรื่องแรงบิดกับรอบของมอเตอร์นะฮะ ความสัมพันธ์ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ speed ไวสุด อันนี้ อันนี้ อันนี้สายกลาง อันนี้ สี่จุดหนึ่ง ก็ ผมตีเป็น แรงบิดสูงแล้วกัน อันนี้รอบสูง ลูกปืน ลูกปืน มันไม่เหมือนของมอเตอร์หัวเดียวที่ว่า จะมี อะไรนะ เอ โอ หกสองศูนย์ ลูกปืนล้อพวกนี้ใส่ได้หมดเลย แต่ว่าของมอเตอร์กลางเนี่ยใช้ลูกปืน roller อย่างเดียวนะ รู้สึกจะเป็น เอ โอ ห้าสองศูนย์ นะ ลูกปืนโลนะครับ มีขายแยกนะฮะ ไม่ต้องห่วง ผมจำรหัสไม่ได้ แต่ถ้าใครหาไม่เจอ ก็นอกจากจะมีอะไหล่ถุงที่เป็นซองเขียวแล้วก็จะมี แบบ ก็ถอดจากไอตัวลูกปืนโลอะมาใส่ได้เหมือนกันนะ ชนิดเดียวกัน ตัวแกน ตัวแกนเป็นแกน ตัวแกนที่ไม่มีด้านนะ หมายถึงว่ามันเรียบสองด้านเลย ใช้อะไรแทนได้มั่ง ใช้ของพวกรุ่นเก่าเอามาเสียบได้นะ พวกโครง ซูเปอร์วันอะไรพวกเนี้ย โครงซูเปอร์วัน ซูเปอร์ทีแซดก็ใช้หัวแกนอย่างเดียวกันนะฮะ เหมือนกันนะครับ โอเค เรารู้ เรารู้ตัวเลขของเฟืองและ ความหมายของเฟือง สี่จุดหนึ่ง คืออะไร ขอ สี่จุดหนึ่ง คือมอเตอร์หมุนสี่รอบต่อล้อหมุนหนึ่งรอบนะฮะ งั้นหมายความว่าไง หมายความว่า อ่า ล้อหมุนหนึ่งรอบเนี่ย มอเตอร์หมุนไปสี่รอบ ฉะนั้น สามจุดห้า ก็คือล้อหมุนไปสาม เอ้ย มอเตอร์หมุนไป สามจุดห้า รอบต่อล้อหมุนหนึ่งรอบนะฮะ ส่วน สามจุดเจ็ด ก็นั่นแหละตามนั้น มอเตอร์ หมุนไป สามจุดเจ็ด รอบต่อล้อหมุนหนึ่งรอบนะฮะ โอเค ความสัมพันธ์ต่อมาใช้กับล้ออะไร สี่จุดหนึ่ง จริงๆแล้วมันใช้กับล้อโตนะ สังเกตดิเวลารถกล่อง เวลารถกล่องอะ รถกล่องพวกล้อโตอะ มันจะให้พวกนี้มาหมดเลยถูกปะ สังเกตไหม ส่วน สามจุดห้า นี้มันจะเป็นล้อเล็กกับล้อกลางนะครับ ฮะ พวก พวกรอบสูง พวกเฟืองรอบสูงจะมากับพวกล้อกลางล้อเล็ก จะ จะไม่มีล้อใหญ่นะ ล้อใหญ่จะเป็นพวก แรงบิดสูง อันนี้ถือว่าเป็นแรงบิดสูงนะฮะ ตามนี้ อ่า ใช้กับ มอเตอร์ อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิป เรื่องมอเตอร์นะ นี่เป็น อันนี้เป็น เป็นมอเตอร์รอบสูง เล็บจูน อันนี้ผม ผมเปรียบเทียบกับ ไอ้มอเตอร์รุ่นกลางๆนะ จะไม่พวกเอาพวก hyper มา เดี๋ยวไปดูกันในนั้นละกัน ในเรื่องมอเตอร์โดยตรง รอบสูง ปานกลาง แรงบิดสูงนะฮะ จริงๆตาม จริงๆตามทฤษฎีเนี่ยเรียงความแรงเป็นแบบนี้ แต่ว่า ใน ในการเอาไปใช้ก็อยู่ที่ adapt อีกทีนะฮะ ส่วนใหญ่ มอเตอร์ สามสี่ ก็เนี่ยเน้นล้อกลางตลอดเลย นะฮะ ล้อเล็กก็ hyper อะไรพวกเนี้ย hyper นี่จัดอยู่ในกลุ่มมอเตอร์ มอเตอร์กลางๆนะ แต่เป็นชั้นบนๆนะ คือรอบ มีได้ทั้งรอบทั้งแรงบิดนะฮะ ก็ คงไม่งงเนาะ ผมเรียงให้แล้ว จัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อยนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะ อ่า ล้อเล็ก ทำไมรอบสูงต้องใช้ล้อเล็ก รอบสูงใช้ล้อเล็กก็ มันได้เปรียบ ล้อเล็กได้เปรียบทางไหน ล้อเล็กได้เปรียบทางด้านการเทคนิค สนามเทคนิคนะฮะ สนามเทคนิคที่มีโค้งเยอะ ล้อเล็กกับล้อกลางได้เปรียบนะฮะ ส่วนล้อใหญ่ไม่ได้ ล้อใหญ่เสียเปรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ล้อใหญ่จะได้เปรียบด้าน ถ้าสนามที่เป็นทางตรงเยอะๆ ทางตรงเยอะๆ ไม่ได้โค้งอะไรมากมาย ล้อใหญ่ได้เปรียบนะ ผมเคยอธิบายเรื่องล้อแล้ว เดี๋ยวถ้าใครจำไม่ได้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิป โอเค ทบทวนอีกรอบนึงก่อนปิดท้ายคลิป เฟือง เฟือง เลขของเฟืองมีอยู่ว่า สี่ต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่ง สามจุดห้าต่อหนึ่ง หมายความว่ามอเตอร์ สมมุติ สี่ต่อหนึ่ง มอเตอร์หมุน สี่ รอบต่อ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือล้อหมุน หนึ่ง รอบนะฮะ เข้าใจแค่นี้พอนะฮะ เกียร์ที่รอบ เกียร์ที่ตัวหมุนรอบต่ำ เช่น สามจุดห้า ก็คือเป็นเกียร์ high speed แต่ถ้ายิ่งสูง ยิ่งสูงก็ อ่า ไม่ใช่ high speed นะฮะ แต่ว่า อืม ก็แล้วแต่เอาไปใช้ละกันนะ จะเป็นล้อใหญ่ก็จะเป็นพวกแรงบิดนะฮะ ไม่งงเนาะ อืม ที่เหลืออยู่ที่การนำไปใช้และเอาไปใช้ในแต่ละสนาม ประมาณนี้นะฮะ เพราะบางทีเราไม่จำเป็นต้องอิงทฤษฎีเสมอไป เช่น อ่า ใช้ล้อกลางแต่ใช้เฟืองสี่ก็ใช้ได้ มันจะดียังไง มันจะดีตรงนี้ว่ามันจะไม่พุ่งมากไปนะฮะ ส่วนใหญ่ใช้ในการหลบหลังเต่านะ มันจะลงจ้ำพอดีเลย จะไม่แบบพุ่งเลยไปสามแผ่นสี่แผ่นนะฮะ ประมาณนี้ สุดท้ายอยู่ที่การ สุดท้ายนี้ที่ผมสอนนี้จะเป็นทฤษฎี ส่วนการนำไปปฏิบัติ นำไปปฏิบัติขึ้นอยู่ประสบการณ์ของคนเล่น สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผมชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนค่าอะไรก็ดูโฆษณาให้ผมหน่อย ท้ายคลิปต้นคลิปยังไงก็ได้นะฮะ สมัครสมาชิกเลยก็ยิ่งดีนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ